สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่แปลงหนามดำนะครับ แปลงทุเรียนพันธุ์หนามดำก็ตัดหญ้าครับตัดหญ้า ก็ตัดยังไม่หมดนะครับ ก็พยายามตัดตรงโคนต้นให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าการเสริมรากนะครับ การเสริมรากนะครับ ข้อดีก็คือช่วยในการยึดลำต้นนะครับ แต่ปัญหาก็คือการตัดหญ้านะครับ การตัดหญ้านะครับ ก็เราจะตัดทีเดียวไม่ได้นะครับ ต้องเว้นไว้นะครับ ถ้าเราประมาทหน่อยเดียวนะครับ รากก็ขาดนะครับ ถ้าเราประมาทหน่อยเดียวรากก็ขาด เพราะนั้นการปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการเสริมรากต้นทุเรียนข้อดีก็คือช่วยให้ทุเรียนโตดีนะครับ ดึงอาหารขึ้นต้นได้ดีมีรากเยอะขึ้นนะครับข้อเสียก็คือเวลาเราตัดหญ้าเนี่ยครับเราไม่สามารถตัดทีเดียวได้นะครับ ตัดรอบเดียวได้ เราก็ต้องระมัดระวังที่เหลือก็ค่อยถอนเอานะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับว่าปัญหามีไหมเสริมรากนะครับ มีก็คือตัดหญ้า ยุ่งหน่อย ยากหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ก็ค่อยมาถอนเอาก็แล้วกันนะครับ ไปเรียกครับ สวัสดีครับ